มันตกเมื่อกี้มันกิ้งอยู่นอนนอนมันตกไป
เออมึงดูด้วยระยะอันเนี้ย
ถอดรองเท้าดิถอดรองเท้าดิ
โอ้มันได้บอลเนี่ย
ถอดรองเท้าลงไปอุ้มเลย
เอาอันนี้เนี่ย ถอดรองเท้าเลย
เออ
อุ้มไม่ขึ้นอุ้มไม่ขึ้นเนี่ย
ถอดรองเท้าลงไปช่วยเลยถอดรองเท้าลงไปช่วยเลยมีที่ล้างมีที่ล้างถอดรองเท้าเลย
จับเด็กๆบาดมือฟาดก็ได้
ต้องถอดรองเท้าอ่ะ
ของเขาอุ้มขึ้น เออลงไป กัดด้วยเหรอ กัดดิ กัดบ่อย
ขามันขามัน
เฮ้ยกัดเด้อ ไม้มันโหลด
จับปลามันนะ
มันนอนอยู่มันตกมา กัดเด้อรถกัดเด้อนะ
เอาแล้วไฟไปช็อตมันทำไมอ่ะ
ดำดำ ปัญญาเราขาดเสือกกูยังไม่ยังเลย
ไอ้เจ๊ดึงขึ้นดิเจ๊
คือไง กัดเดียว กูไม่ได้
เดี๋ยวพี่
เอาแล้วไปดึงหางอะไรมันอย่างนั้นเล่า
ถึงมือกัดมาป่วย กูกัดมือเด้อ ต้นไม้ยังติดยาเจ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเลย เอาเสื้อผูกดึงแม่
ดูเสื้อผมเลย เดี๋ยวพระเอกผมอ่ะ
พระเอกไม่ได้ทำอะไรเลยกิ้งกันในดาว
ดูสภาพกูดิเนี่ย ไม่ต้องไปหาน้องมึงได้กูโดดโยนมาที่ตัวให้
เอาแล้วจับขาเลยแต่วิจับขาสองข้างเลยเออคนละสองข้างเอออะไรหิ้วเลย
มันไม่เป็นไรหรอกมันแค่จมน้ำเฉย
เอ้ย เอ้ยฝั่งนี้มีน้ำฝั่งนี้มีน้ำตกน้ำเจ๊หมามันตกน้ำแบบว่าหมามันแบบว่ามันแย่มันผอมมัน ไม่รู้มันป่วยหรือเปล่านะ โหนี่ครับลูกผู้ชายตัวจริงกระทิงแดงครับผม
โอ้ไอ้บอลอย่างเดียวเลยไม่มีเดียเอาเดียไม่มีเลย
เดียไม่มีเดียไม่มีไม่มีเดีย
ไม่มีเดียเลยดูดิ เอาน้ำฉีดมันมันจะโล่งเลยนะ
มึงเอาเนี่ยครอบปากมัน
มันจะพักน้ำเนี่ยมันเลยเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยมันเดินแล้วมันร่วงปุ๊บลงไปนะมันไม่มีแรง เอาเนี่ยครอบปากมันไว้แล้วก็อุ้มมันมาเลย
เออครอบปากอุ้มมันมาฉีดน้ำ
เดี๋ยวแม่งร่วงไปอีก
เดี๋ยวมันร่วงนี่ จับ
ต้องลงไปอีก
เดี๋ยวเอาไปฉีดน้ำ
มึงเอามันครอบปากมันไว้น่ะยัด ใส่ถุงไว้น่ะ
ไอเดียไม่เลอะเพราะอะไรลื่น
แค่นั้นแหละแล้วมึงก็อุ้มมา
ลื่น ลื่นลื่นอย่างเดียว ลื่นอย่างเดียว ลื่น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 
ฉีดน้ำใส่มัน
ลื่นลื่นลื่นหัวกระบำ เฮ้ยจับมันไว้จับมันไว้จับมันไว้
เอ้ยมึงไม่ไปไว้ตรงนู้นเล่า
ต้องล้างมันก่อน
ก็เอาสายมันไปถือ
ไอ้เหี้ยกูว่าตายว่ะหนาวตาย
ล้างหน้ามันน่ะ
ไม่ใช่หรอกมัน จู่ๆมันโผล่มาจากน้ำเลยนะ
อ้าวเหี้ยกิ่งคอพับคอหักมันแล้ว
มันตกมันนอนมาทั้งคืนแล้วเนี่ยแล้วเราไม่เห็นมันตอนมันตกอ่ะ
ฮะ
ไม่เห็นตอนมันตกอ่ะมันพุ่งขึ้นมาจากน้ำอ่ะ
<laughs> ไอ้นี่ของจริงเลยโชว์สไลเดอร์ลงไปเลย
เฮ้ยเก็บภาพไม่ทันเหรอ
โอ้แล้วเกมช็อตหน้าทางโคตรเท่อะ
เอวสไลด์
ไปอย่างพระเอกอ่ะ แต่ไปล่วงอ่ะ
โอ้
โอ้อย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ย
ท่าดีที่เหลว
ไม่ลงทางนี้